ครับวันนี้อยู่กับผมครับโจ้ปกรณ์รถบ้านผมจะพามาดูรถ เก๋งทรงสปอร์ตนะครับหรูหราเอาเรื่องเลยฮะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องแนะนำนะครับ Mazda นะครับเป็น Mazda สามนะครับคันนี้เป็นตัวซีดานเครื่อง สองจุดศูนย์ เอส นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมา นี่ครับ ข้างหน้าก็จะมาพร้อมกระจังหน้าครับ หรูหราเท่ๆโลโก้ Mazda นะครับตัวนี้จะติดสเกิร์ตมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอก นะครับไฟตัดหมอกนี่ฮะส่วนหลอดไฟก็จะเป็นเหมือนโปรเจคเตอร์นะครับหลอดไฟโปรเจคเตอร์นี่ฮะซ้ายขวาเลย อย่างแจ่มครับโคตรเท่ครับทรงสปอร์ตนะฮะ คันนี้นะครับจะมาพร้อมล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับจะเป็นล้อเดิมโรงงานแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางใหม่นะครับคันนี้ยางใหม่ดอกเต็มเพิ่งเปลี่ยนแกะกล่องเลยนะครับ นี่ฮะด้านข้างสีโดยรวมนะครับคันนี้สีก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ นี่ครับกันศาสตร์ นะครับกันศาสตร์ Mazda สามโลโก้ชัดเจนนี่นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตมีสเกิร์ตหน้าแล้วสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังมาพร้อมกันเลยนะฮะทั้งชุดนะครับแต่งเพื่อความเท่ดูแล้วโคตรเท่หรูมีสไตล์นะฮะคันนี้ เรามาดูด้านท้ายของเจ้า Mazda สามคันนี้นะครับนี่ฮะ โฉบเฉี่ยวนะครับดูไฟท้ายครับ สุดยอดครับส่องสว่างเวลาถอยเวลาเบรกนะครับชัดเจนโลโก้ Mazda สามคันนี้นะฮะ โลโก้ Mazda มองแต่ไกลก็รู้นะครับว่าเป็น Mazda ทรงเท่ดูสปอร์ตขนาดนี้ครับแนะนำนะครับ Mazda สามคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสุดยอด เดี๋ยวผมพามาดูด้านในก่อนนะครับ นี่ภายใน จะมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปรับโหมด ปรับโหมดอยู่ที่พวงมาลัยนะฮะแล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับโหมดต่างๆอยู่จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แอร์แบ็ก ซ้ายขวานะฮะนี่แอร์แบ็ก แล้วก็ หน้าจอ มันเป็นจอเป็นหน้าจอ คล้ายๆว่าจอทัชสกรีนเออ คันนี้ด้านด้านหน้าคอนโซลนะครับคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีออกสีดำด้านนะฮะสวยๆครับสวยๆแล้วก็มาที่เบาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำจะมีตะเข็บสีแดงนะฮะเป็นตัวเย็บมาเพื่อให้ตัดกับสีดำจะดูเท่ดูขรึมมากขึ้นนะฮะ สำหรับภายในคันนี้ครับสะอาดโดยรวมและสะอาดกว้างขวางนะฮะ น่าใช้มากครับคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับดูเท่ดูทรงสปอร์ตและเรียบหรูไปพร้อมกันเลยฮะคันนี้ในคันเดียวจบแล้วฮะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาต่อที่ห้องเครื่องนะครับ มาครับมาครับ มาดูห้องเครื่องของเจ้า Mazda สามนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เอส นะครับปี สองพันสิบสี่ คันนี้ครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะเดิมนะครับบอกเลยว่าเดิมมาก นี่ฮะ ดูเอานะครับดูเอา ตรงไหนที่ไม่เดิม สังเกตดูเอาตรงไหนที่ไม่เดิม อ่า อันนี้เราการันตีนะครับว่าเป็นรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่หาอยู่นะครับรีบๆเลยนะครับสุดยอด ครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับ Mazda สามนะครับ สองจุดศูนย์ เอส ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับออกรถศูนย์บาทเช่นเคยนะครับ รถสวยๆรถดีๆนะครับอยู่ได้ไม่นานสายด่วนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับหรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook ก็ได้นะฮะบจก.ปกรณ์รถบ้านนะฮะ YouTube ก็มีนะครับบจก.ปกรณ์รถบ้านเช่นกันรวมไปถึงช่อง TikTok นะครับบจก.ปกรณ์รถบ้านเช่นกันนะฮะยังไงก็ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนสุดยอดฮะ เดี๋ยวผมพามาลองขับดูเจ้า Mazda สามคันนี้นะครับว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยสมรรถนะของเขาจะเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวขับไปก่อน เดี๋ยวรอทางโล่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบให้ดู เราจะไปถนนใหญ่กันนะครับ อันนี้เขตชุมชนนะครับห้ามขับเร็ว <laughs> อัตราการเร่งดีมากครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับความเร็ว ขึ้นเร็วมากครับตามที่เราต้องการเลย โอ้สุดยอด เรียบหรูดูมีสไตล์ครับทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ Mazda สาม หาอยู่ไม่แน่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ